Honda Brio Amaze 1.2 รุ่น V ครับพี่ๆ คันนี้ไมล์110,000แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ราคาค่าตัวเนี่ยแสนต้นนะฮะแสนต้นๆ ภายในสวยสะอาดแบบนี้ ใครมีงบอยู่ประมาณแสนต้นๆ อยากได้รถไว้ใช้งานสักหนึ่งคัน คันนี้เกียร์ manual นะ เกียร์กระปุกนะครับ ตืดๆเลย ก็รายละเอียดตัวรถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับพี่ๆ มารับชมในคลิปเต็มได้เลยครับ ผมชี้แจงไว้ละเอียดเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ honda นะครับวันนี้อยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะฮะแล้วก็วันนี้นะผมพาพี่ๆนะมาดูรถราคาสบายๆกันบ้างนะครับเผื่อใครมองหารถคันที่ 2 คันที่ 3 เอาไว้ใช้งานนะฮะอาจจะไว้ใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับฝากคันนี้ก็พิจารณาด้วยนะฮะคันนี้เป็น Honda Brio Amaze นะครับ 1.2 รุ่น V ปี 2013 นะครับราคาค่าตัวเนี่ย 129,000 นะครับขอย้ำอีกรอบหนึ่ง 129,000 มาขับกลับไปได้เลยไม่มีบวกอะไรเพิ่มแล้วนะครับจบกันที่ราคานี้หรือว่าอยากได้ประมาณไหนโทรมาที่เบอร์ด้านล่างแปะเบอร์ไว้ให้แล้วตรงนี้นะครับคันนี้เนี่ยพี่ๆบางท่านอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับเพราะว่ารถเนี่ยเข้ามาได้สักประมาณหลายวันแล้วนะฮะแต่ว่าตอนนั้นเราเอาไปเก็บงานให้อยู่ก็มีการทำสีฝากระโปรงหน้าใหม่แล้วก็ขัดเคลือบสี ให้ใหม่นะครับภายในก็มีการสปาภายในให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆมาดูวันนี้ก็คือรถเสร็จแล้วนะครับพร้อมปล่อยเดี๋ยวพาไปดู body รอบคันก่อนแล้วก็ส่วนรายละเอียดของภายในเนี่ยผมพาไปดูทั้งหมดนะครับอ่ะมา body สีดำนะครับ Brio Amaze สวยๆ น่าใช้นะครับสาวก Honda ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับฝากพิจารณาด้วยเลขไมล์คันนี้เนี่ยอยู่ที่ 110,000 กิโลนะครับด้านหลังเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้พี่ๆอาจจะเห็นว่าโลโก้ Honda หายไปนะตรงนี้ไม่ได้หายไปไหนนะเพราะว่ามีการแกะออกนะครับเพราะว่าเรามีการทำขัดเคลือบสีด้านนอกให้ก็เลยต้องแกะออกไปนะครับแล้วก็พวกแบตที่เป็น Amaze ต่างๆตรงนี้ผมมีติดให้ครบนะครับมีติดให้ครบเลยแต่ว่าวันนี้เพิ่งขัดเคลือบสีเสร็จผมก็เลยมาถ่ายให้พี่ได้รับชมก่อนว่าโอเคตอนนี้เสร็จแล้วนะครับรถพร้อมปล่อยแล้วนะฮะ 129,000 แอบไปเห็นภายในนิดนึงดีกว่า เกียร์กระปุกนะคันนี้ นะครับเกียร์กระปุกเข้าง่ายคลัตช์นิ่ม ไม่มีลื่นนะครับบอกเลยคันนี้สวยๆอ่ะมา เดี๋ยวมาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนดีกว่านะครับว่าอะไรยังไงบ้างนะครับไฟหน้าเนี่ยมาเป็นแบบ multi reflector นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ายังไม่ได้มีมาให้นะครับแต่ว่าดีไซน์ด้านหน้าก็ถือว่าสวยงามน่าใช้นะครับดีไซน์กระจังด้านหน้าจะเป็นโครเมียมแบบ2เส้นแบบนี้นะครับทะเบียน1751นะครับติดต่อเข้ามาหาเต้ได้เลยใครที่สนใจคันนี้ 129,000 นะครับเส้นสายตัวรถด้านข้าง สวยงามชัดเจนนะครับแล้วก็ fitment ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประตูแก้มนะครับแล้วก็ฝากระโปรงด้านหน้าแนบชิดสนิทกันแบบนี้ มาดูล้อหน่อยดีกว่านะครับ ล้อเนี่ยคันนี้ได้มาเป็นขอบ 14 นะครับซีรีส์ยาง 18565 R14 นะครับแล้วก็ดิสเบรกคู่หน้าเรียบร้อยแต่ในส่วนของล้อหลังเนี่ยยังจะได้เป็นแบบดัมเบรกอยู่นะครับตรงนี้ยางมาเป็นปี 18 เนาะเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้เอาปี 19 นะฮะเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้นะเรื่องยางไม่ใช่ปัญหานะครับติดต่อเข้ามาหาเต้ได้เลยนะครับแต่อย่าต่อเยอะนะถ้าให้ผมเปลี่ยนยางโอเคไหมครับอ่ะตัว สปริงโช้คอัพด้านในพี่ๆดูนะเดิมนะครับคันนี้โครงสร้างเดิมทั้งคัน ไฟเลี้ยวที่แก้มด้านข้างมีมานะครับ สวยๆแบบนี้ clean เลยนะครับตัวกันสาดมีมาให้รอบคันและเรียบร้อยแล้วก็ part เดิมนะครับโครงสร้างเดิม part เดิมกระจกเดิมไม่มีแตกร้าวหรือว่าเปลี่ยนมานะครับหลังคารอยบุบรอยลักยิ้มไม่มี นะครับอ่ะมาไล่ดูโครงสร้างกันต่อดีกว่าคลิปนี้อาจจะไปไวนิดนึงนะครับเพราะว่าเนื่องจากรถเนี่ยไม่ได้มี option อะไรเยอะแยะมากมายผมพามาดูว่าโครงสร้างเนี่ยเดิมแล้วก็ใน rate ราคาแสนต้นๆพี่ๆได้รถโครงสร้างแบบนี้ไปใช้งานนะครับก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับมา ฝั่งเสา A นะครับหัวน็อตต่างๆ สวยงามนะครับ scuff plate ด้านล่างมีมานะครับแบบนี้แล้วก็แผ่นเพจเดิม เครื่องยนต์ L12 นะคันนี้นะฮะเครื่องยนต์ 1,200 cc นะครับอ่ะหัวน็อตต่างๆฝั่งเสา B กลอนประตูไม่มีถอดนะครับโครงสร้างหลักเราเดิมแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับสปอร์ตชัดสวยเดิมแบบนี้ นะครับอ่ะ มาด้านหลังกันบ้าง พอเป็นสีเบจสีครีมแบบนี้นะครับจากที่รถ body เล็กๆเนี่ยทำให้ภายในเนี่ยดูกว้างดูโปร่งนะครับพี่ๆแบบนี้ สวยน่านั่งนะสำหรับผมมองว่าภายนอกอาจจะดูกระปุกกระปิกเล็กน่ารักแต่ว่าข้างในเนี่ยก็ถือว่ากว้างนั่งสบายอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็ดีไซน์ออกมาเป็นสีเบจแบบนี้ทำให้ภายในเนี่ยดูไม่อึดอัดเวลานั่งนะครับ แผงประตูประมาณนี้นะครับล้อหลังสเปคเดียวกับล้อหน้าเลยนะครับมีความแตกต่างก็คือได้เป็นตัวดัมเบรกนะฮะพี่ๆดูโครงสร้างด้านในด้วยนิดนึง แห้งๆนะครับโครงสร้างเดิมแห้งๆแบบนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมแก้ให้นะตรงนี้เหลืออีกจุดหนึ่งรถอะใกล้เสร็จแล้วนะครับเพราะว่ามีการขัดเคลือบสีอะไรไปแล้วนะครับแล้วก็เก็บสี งานบางชิ้นนะครับก็จะมีฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงท้ายที่มันมีซี่เซียวเราก็ไปเก็บงานให้นะครับก็เดี๋ยวเหลือติดพวกแบตพวกโลโก้ต่างๆแล้วก็เดี๋ยวแก้ตัวลักยิ้มตรงนี้ให้นะครับรถก็พร้อมปล่อยทันทีนะครับก็มาอัปเดตให้ได้รับชมกันเรื่อยๆมาดูบ้านท้ายกันหน่อยดีกว่าด้านท้ายดีไซน์ออกมาก็ค่อนข้างสวยงามนะครับไฟท้ายจะเป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับไฟเลี้ยวด้วยนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้2ตำแหน่งเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงท้ายให้พี่ดูนิดนึงนะครับจะได้มาดูในส่วนโครงสร้างด้านหลังกันด้วย อึ๊บอ่ะมา ด้านท้ายนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงท้าย ไม่มีแกะนะครับแล้วก็ซีลเดิมนะฝากระโปรง นะครับเราไปเก็บสีภายนอกมาให้สำหรับฝากระโปรงท้ายแต่ว่าเราไม่ได้สาดสีมาทั้งหมดนะครับแล้วดูฝาท้ายไม่ได้แกะด้วยนะครับ สีมันซีเซียวไปหน่อยนะครับก็ไปเก็บงานให้เพื่อความสวยงามไม่ได้ขายตามสภาพอยู่แล้วนะครับ ด้านหลัง ตัวรางน้ำสปอร์ตเดิมนะครับรอยเชื่อมรอยต่อมีให้เห็นชัดเจนนะครับแบบนี้ ประมาณนี้กระจกหลังก็ยังเป็นเดิมอยู่นะครับ โครงสร้างเดิมสบายใจได้นะพี่ๆนะรถไม่ได้มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากับสีแน่นอนแล้วก็คันนี้เนี่ยรถปี13นะรถ11ปีไมล์วิ่ง 110,000 โลพี่ๆนะครับถือว่าเฉลี่ยต่อปีเนี่ยไม่ถึงหมื่นโลนะวิ่งประมาณ 8-9,000 โลเท่านั้นเองต่อปีนะครับมาดูภายในกันหน่อยภายในเนี่ยเบาะผ้า หัวหมอนถอดไม่ได้นะแต่ว่าผมบอกก่อนว่านั่งนุ่มมากแล้วก็ที่สำคัญนะรถเล็กขนาดนี้ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยมีที่พักแขนมาให้ด้วยนะครับพื้นที่สเปซในการนั่งด้านหลังเนี่ยถือว่าให้มาค่อนข้างกว้างเลย นะพี่ๆนะกว้างเลยแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นมานั่งนิดนึง พี่ๆดูสเปซนะผมนั่ง เหลือเยอะเลยนะครับด้านหน้านั่งสบายนะครับ เห็นภายนอกเล็กๆแบบนี้ภายในเนี่ยนั่งใหญ่กว้างสบายมากนะครับฟังก์ชันการใช้งานด้านหลังเนี่ยมีกระเป๋าจิงโจ้ช่องเก็บเอกสารมาให้2ตำแหน่งซ้ายขวาแล้วก็มีที่ใส่แก้วมาให้1ตำแหน่งนะครับ คอนโซลด้านหน้าก็สวยงามสะอาดใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันอาจจะไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเยอะแยะนะครับแต่ว่าจะพาพี่ๆมาดูทั้งหมดแล้วกันนะครับมา กุญแจเนี่ยไม่ใช่ไก่กานะได้มาเป็นรีโมทนะพี่นะ กุญแจได้มาเป็นรีโมทแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต พาดูแผงประตูก่อนกระจกเนี่ยไฟฟ้า4บานนะครับออโต้คนขับ แบบนี้ให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นมาบนตัวรถนิดนึงอึ๊บ เดี๋ยวผมติดเครื่องก่อน นะครับ เลขไมล์ 110,000 โลนะครับเห็นไฟเครื่องโชว์ตรงนี้เดี๋ยวแก้ให้นะพี่ๆนะเดี๋ยวแก้ให้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการถอดปลั๊กถอดอะไรออกนะครับเพราะว่าเราสปาภายในเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจัดการให้เพราะว่ารถยังไม่เสร็จนะครับน่าจะไม่เกิน2วันน่าจะเรียบร้อยแต่ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับติดต่อมาหาเต้ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับติดเครื่องเรียบร้อยดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์ประมาณนี้ตัววิทยุนะครับ มีมาให้อันเล็กๆแบบนี้แต่ว่ารองรับการเสียบสาย AUX นะครับคันนี้นะฮะ FM AM แล้วก็ USB AUX รองรับนะครับแอร์แบบมือหมุนนะฮะแบบนี้ ด้านล่าง power outlet มีมาให้ใส่แก้วได้2ใบนะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์แบบแมนนวลนะครับเกียร์กระปุกสวยๆเลยเข้าเกียร์นุ่มมากนะครับแล้วก็คลัตช์นุ่มเบรกมือแบบก้านยก เบาะ สภาพก็ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับประมาณสัก 95% ได้สวยงามน่าใช้มากนะครับช่องแอร์ก็จะดีไซน์มาเป็นแบบกลมๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะตัดด้วยสีน้ำตาลนะฮะตรงนี้เป็นสีน้ำตาล เดี๋ยวผมพาไปดูตัวห้องเครื่องดีกว่านะครับ ปึ๊บ มาเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อย สักครู่นะครับเดี๋ยวเปิดฝาหน้าแป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บมา มากันเลยมากันเลยนะครับห้องเครื่อง สะอาดสวยเลยนะครับสำหรับห้องเครื่องเรามีการสปาให้เรียบร้อยแล้วนะครับฝาหน้าเนี่ยผมขอแจ้งก่อนนะว่าตรงนี้มีถอดเพราะว่าเราไปทำสีให้อย่างที่ผมแจ้งนะว่าฝากระโปรงเนี่ยผมไปเก็บงานให้นะครับแต่ว่ารถไม่ได้มีชนมาเพราะว่าพี่ๆดูจากคานหม้อน้ำด้านหน้าได้นะครับคานหม้อน้ำไม่มีแกะ นะฮะ คานหม้อน้ำไม่มีแกะสปอร์ตชาร์จสวยแบบนี้แต่ฝากระโปรงผมไม่เก็บสีมาให้ก็ต้องถอดออกไปอยู่แล้วนะครับคงไม่ได้ทำสีอยู่บนตัวรถแบบนี้นะครับแต่ฝาเนี่ยไปเก็บสีมาก็จริงแต่ยังคงเป็นฝาเดิมโรงงานอยู่นะครับสติ๊กเกอร์ part เดิมโรงงานอยู่ครบแล้วก็รวมกลมต่างๆฝาเดิมไม่มีชนมาแค่ถอดไปทำสีเพื่อความสวยงามให้เท่านั้นเองนะครับภาพรวมประมาณนี้ <coughs> น็อตแก้ม สองข้างซ้ายขวาเบ้าโช้คต่างๆทุกอย่างเดิมนะครับมาดูได้นะฮะ หากพี่ๆสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับคันนี้ 129,000 นะครับได้ Brio Amaze 1.2V ไปใช้งานปี 2013 ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ 129,000 ฟังไม่ผิดนะครับราคานี้ได้รถสวยๆโครงสร้างเกรด A แบบนี้ไปใช้นะฮะติดต่อมาหาเต้ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ